สวัสดีค่ะคุณแสบและคุณวิชาญค่ะ
ครับ
สรุปว่าทองขึ้นมาแล้วนะฮะ หนึ่งพันหกร้อย ละล่าสุด หกสิบห้า นะครับ เหรียญต่อออนซ์ครับ มองอย่างไรฮะ มีโอกาสขึ้นได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ หรือว่าจะพักตัวในแนวแนวไหนได้ฮะ
เมื่อวานนี้ทองคำไปทำไฮอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ซึ่งเป็นแนวต้าน แนวต้านใหญ่นะคะแล้วก็มีการพักลงมาย่อมาอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เอ่อก็น่าจะมีโอกาสที่จะพักฐาน และอาจจะปรับฐานนิดนึง
อืม
ครับ
ครับ ปรับไปถึงไหนฮะ ที่ปรับฐานนะฮะ
คือเรามองว่าวันนี้ถ้าทองคำไม่สามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ได้
อืม
โอกาสที่จะย่อมาแถว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ก็มี
ครับ
อ๋อ
แต่เราเชื่อว่ากรอบจะขยับขึ้นมาจาก ที่มันเคยอยู่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ กว่าเนี่ยอาจจะขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ
อ่า
กับเอ่อ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ กรอบน่าจะขยับขึ้นมานิดนึงถ้า
ครับครับ
อาทิตย์หน้าไม่มีข่าวที่จะ support ให้ทองคำปรับตัวขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็น sideway อยู่ในกรอบนี้อีกสักพักหนึ่งจนกว่าเอ่อจะมีทิศทางที่ชัดเจนของทองคำอะค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยการประชุมทางซีก
ครับ
อี ยู เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ support มากมายหรือว่าการขยับตัวขึ้นของทองคำเมื่อ
ครับ
วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการแค่รับข่าวทางของของทางซีกอเมริกาซึ่งเป็นแค่แถลงการแต่ยังไม่มี action จริงๆก็คือปรับมาตาม demand ปรับมาตามกระแสแต่ก็มันไม่มีอะไรที่จะไป
อืม
support ต่อก็อาจจะพักฐานอยู่ช่วงแถวนี้สักพักหนึ่งก่อน
ครับ
ครับ
นะคะ
อืม
ครับ คุณคุณพวันครับ แนะนำนักลงทุนหน่อยได้ไหมครับว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้ควรจะทำตัวยังไงดีครับ
คือถ้าเราเชื่อว่าเย็นเย็นวันนี้น่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปเห็นแถวพันหกร้อยเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าอีกครั้งหนึ่งถ้าจุดนั้นไม่ผ่านนะคะก็น่าจะย่อแล้วก็เอ่อ จุดนั้นน่าจะเป็นจุดที่จะขายทำกำไรออกมาก่อน
ครับ
แล้วก็ย่อย่อลงมาแถวพันห้าร้อย
อืม
เอ่อห้าสิบเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบอาจจะทยอยสะสมแต่อย่าเพิ่งซื้อเยอะหรือว่าถ้าย่อลงมาเนี่ย
ครับ
ต่ำๆพันหกร้อยห้าสิบแถวนั้นน่าจะเริ่มทยอยสะสมได้แล้วเพราะว่ามุมมองของ YLG มองว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นเอ่อเป็น sideway up ในสัปดาห์ถัดไปน่าจะมีค่ะ
อือฮึ
อืม
คุณพวันครับเคยบอกกับผมไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญต่อออนนะครับ ว่าอย่า short นะฮะแล้วก็มันก็จริงๆนะฮะดีนะฮะที่ไม่มีคน short นะฮะก็เลยทำให้เอ่อเวลาทองคำขึ้นมาไม่ค่อยเสียหายอย่างใด แต่ว่าณขณะนี้ที่คุณพวันบอกว่ามันอาจจะมีโอกาสที่สะสมที่ หนึ่งพันหก ร้อยห้าสิบ วันนี้เรา short ได้ไหมฮะสัก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ฮะหรือว่าไม่ควร
คือแนวแนวรับ ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็ยังเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรง ถ้ามองย้อนหลังไปสองวันเนี่ยเมื่อวานนี้กับวันซืนเนี่ยมันพยายามที่จะผ่านลงมาแล้วมันไม่ผ่าน เพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
ต้องดูก่อนว่าแรงขายมันมีมากพอที่จะเทสตรงนี้แล้วลงมาไหม ถ้าไม่พอเนี่ยตรงจุดแถว ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด แถวนั้นน่ะน่าจะมีมีการดีดกลับขึ้นไปเห็นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่า
อีกครั้งหนึ่ง คืออันนี้เนี่ย
คือไปลองที่
เรามองตามปัจจัยทางเทคนิคนะคะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดใช่ไหมฮะ อืม คือไปลองที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่อย่าลงอย่าลองเยอะ ถ้าสมมุติมีสักเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ทยอยมาสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อย่าลองเยอะ
เพราะว่าถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคแล้ววันนี้น่าจะย่อ แล้วท่านน่าจะได้ย่อได้เยอะ แต่เนื่องจากว่าเรามองว่าเอ่อกระแสการซื้อมันเริ่มเข้ามาแล้ว แล้วก็ถ้าวันนี้ไปจนถึงเย็นไม่มีข่าวอะไรที่เป็นบวกกับทองคำเนี่ย โอกาสที่จะย่อมี แต่ถ้าบังเอิญมีข่าวที่เป็นบวกกับทองคำเข้ามาเนี่ย
อืม
<coughs> โทษค่ะ
ครับครับครับ
มีโอกาสดีดกลับขึ้นไปอยู่แถว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้าปิดตลาดวันนี้อยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ย สัปดาห์หน้าก็คงจะไปต่อ
ครับครับคุณประวันครับผมขอแนวคิดสั้นๆนิดนึงได้ไหมฮะคือตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเยอรมนีหรือว่าฝรั่งเศสเนี่ยไม่ชอบที่จะต่อเวลาให้กับกรีซปฏิรูปเศรษฐกิจนะครับตรงนี้มันมีความกังวลขนาดไหนฮะในส่วนของทองคำ
อืม
คุณพวันครับ
มันก็ทำให้
อ่า
เงินยูโรเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะอ่อนตัวทองคำก็อาจจะปรับตัวตามเงินยูโรอะค่ะ
อืม ครับครับครับอ่ะก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งปัจจัยแล้วกันนะครับตราบใดก็ตามถ้ายังไม่หลุด
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็ยังไม่ต้องช็อตนะฮะสามารถลองลองไว้ได้หน่อยหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์นะครับ รองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ก็ให้จับตาดูหลาย
อืม นะฮะคือตอนนี้เนี่ยคนตื่นทองอีกครั้งหนึ่งละ
ใช่ ยุคตื่นทอง
หลายคน เออจริงๆตอนนี้หลายคนตอนแรกขายได้ยังขายได้ยังพอมันเลยขึ้นมาซื้อต่อได้ยังซื้อต่อได้ยังแปลกแปลกแปลก
คือบวก บวกอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆวันละห้าสิบร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ได้ได้เอาลองดูกันต่อไปนะฮะนี่แหละฮะก็คือภาพรวมนะครับทั้งเรื่องราวการลงทุนหุ้นลงทุนทองนะครับข่าวสารเศรษฐกิจทั้งต่างประเทศและในประเทศรวมไปถึงสีสันที่ทำให้ผู้ชมได้มีรอยยิ้มนะครับกับ Market Mover ช่วงเที่ยงกันพบกันทุกวันล่ะครับสำหรับเราสองคนนะฮะลากันไปก่อนคุณผู้ชมสามารถติชมรายการได้ที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท Ebiz Channel ดอท ที วี นะครับเข้าไปชมย้อนหลังก็ได้หลาย